มาดูคู่เอกครับศึกเพชรยินดีผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วนานๆเจอกันทีสวัสดีทางบ้านก่อน
ครับสวัสดีครับเพชรรุ่งเรืองสจตรงปจีนครับ
วันนี้5 ยกนี่ในรอบกี่เดือนเนี่ยหรือว่าชกอยู่ต่างจังหวัดหรือยังไง
ไม่ครับก็ต่อยล่าสุดกับต่อยหนึ่งบุญครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
วันนี้เจอกับพี่เขาที่เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อะ
130 131ครับ
131เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งไปไงบ้าง
ไปเกินอยู่ปอนด์.8ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะก็ยังซ้อมอยู่กับอาจารย์เชฟมานะ
ครับผม
ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
กี่วันรอบนี้
ก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จแล้วครับ
ซ้อมมาเป็นอย่างดีเราเป็นมวยเพศยังไง
ไม่เขาครับ
มวยเข่าแล้วพี่เขาเห็นไหมเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็มวยซ้ายมวยฝีมือครับมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เขา เก๋ากึกนะ
ครับ
เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้คิดว่าพละกำลังหรือว่าเรี่ยวแรงเรื่องร่างกาย
ดูกันที่ร่างกายครับ
ดูที่ร่างกายเนี่ยเราสูงเท่าไหร่เอา
175ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
63กว่าครับ 24ครับ
3 ยกนี่3ไฟหลังเป็นไงไหมผลงาน
3ยกครับ
ไอ้5 ยกอะ
เพิ่งต่อยล่าสุดครับ5ยก
แค่นั้นก่อนนั้นชกไป3
ไป
ยกใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
130ครับ
ก็ได้อยู่เองนี้นะต้องคุมไหมนี่
ก็ได้อยู่ครับสบายครับ
4 กิโลได้ไหม
ครับ
ประมาณนี้นะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้กูเอกด้วย
ครับฝาก แฟนคลับเพชรรุ่งเรืองสจตุ้งใบจีนสจรวนฝากติดตามผลงานนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ มาดูคู่เอกครับผ่านตาชั่งเรียบร้อยครับแก้วกังวานเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมแก้ววานบีเคเขาใหญ่ครับ
หรือว่าพิวาโยเก่านะรอบนี้เรายังซ้อมอยู่ที่อุดรเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพี่หมาน้อยนะกี่วันรอบนี้ซ้อมมา
20 วันครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
131ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งวันเช้า
เกินอยู่ปอนด์ครึ่งครับ
ก็ม้วนเดียวเลย
ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะ
ผ่านแล้วครับ
เวทนี้โอเคไหมร้อย
โอเคครับ
วันนี้ใครต่อใครเพชรรุ่งเรืองต่อให้เรานะ
เป็นเรื่องต่อใช่ครับ
ก็ถือว่าเขาวัยรุ่นกว่า
แต่สดขึ้นมา
หนุ่มกว่า
ครับ
ก็เลยต่อให้1 ปอนด์1 ปอนด์นี้ได้เปรียบไปคิดว่า
ได้เปรียบ
น่าจะได้เปรียบนะ
ครับ
ของเรานี่จะตายฝีมือ
ครับ
ครบ
ใช่ครับ
มีของมีเข่าเพชรรุ่งเรืองนี่ที่เห็นก็มาเนี่ยเขายังไงบ้างน้องกันเนี่ย
ก็มีเข่ามีศอกครับครบเครื่องครับ
ประเภทเดินนะ
ครับผม
เราก็ต้องเจอมวยอย่างนี้ต้องทำไงต้องถีบไว้หรือว่ายังไง
ครับก็ใช้จังหวะสู้ครับ
ใช้จังหวะช่วยใช้หลักเหลี่ยมไปวัดกันวันนี้นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม 174
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
64 65
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
เข้า28
ล่าสุดช่วงวันที่อตกวันนั้น
ใช่ครับ
ชนะใครวันนั้น
ยอดทองไทยครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
31ครับ
31แล้วก่อนนั้นอีก2ไฟ
ก็ ชนะยอดทองไทย2ไฟติด
แล้วอีกไฟหนึ่งชนะใคร
แพ้พลอยวิทยา
อ๋อไฟวันนั้นก็สนุกนะ
ครับ
เอาละวันนี้ก็ถือว่ากลับมาในที่ราชบุรีอีกครั้งหนึ่งเป็นคนจังหวัด
ครับ โคราชครับ
ฝากคนโคราชและแฟนคลับของเราหน่อยวันนี้เชียร์กันหน่อย
ก็ ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวโคราชและทั่วประเทศครับช่วยเป็นกำลังใจผมครับเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายขอให้โชคดีครับโชคดีครับผม